เอาละครับก็อยู่ในเกม Marvel Future Fight นะครับ อันนี้จะเป็นตัวละคร tier 4ตัวใหม่ของผมนะครับ ตัวที่ 9 นะครับ ก็เหตุผลที่ผมเลือกMoon Knight นะครับ ก็มีเหตุผลอยู่นะครับ คือตัวละครผมมีประมาณนี้นะครับ tier 4ของผมนะครับ ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็เลือกไปเพราะว่าความชอบส่วนตัวนะครับ แต่เพราะว่าผมมีตัวแบกตัวอื่นหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ tier 4มีแต่ตัวตึงๆนะครับ โอเคทอก็ชุดใหม่ก็เท่มากนะครับ ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราอัปเกรด Moon Knight นะครับ แล้วก็ไป test กัน ก็ผมมีกัปตันมาเวลนะครับ มีจีนเกรย์มีทอ มีไอรอนแมนนะครับ มีลูน่าสโนนะครับ tier 4แล้วก็มีลูกสาวของกัปตันอเมริกานะครับ แล้วก็แบ็กโบนะครับ ก็แบ็กโบจะรู้สึกว่าจะแรงกว่า Moon Knight นะครับ ที่ผมอัพ Moon Knight ก็เพราะว่าในอนาคตนะครับ Moon Knight จะมีชุดใหม่เข้ามานะครับ เพราะว่าหนังของ Moon Knight ก็ใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็เลยเลือก Moon Knight นะครับ ที่จะอัพ tier 4นะครับ ก็มันก็เท่นะครับ ร่างนี้ก็เท่อยู่นะครับ แต่ค่อนข้างตก meta ไปแล้วนะครับ สู้ด็อกออกสู้ฮักก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าฮักก็มียูใหม่มาแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็อัพไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป test บอสกันนะครับ test บอสก็ test โดเมนมูนนะครับ แล้วเอาตัวละครอื่นมา versus นะครับ แต่ตอนนี้เอาฮักมาเป็นตัวช่วยก่อนครับ เดี๋ยวผมอัพตัวละครอื่นมาเดี๋ยวเอามาลิงใส่กันครับ ก็อย่าลืมอัพหินนะครับ ก็ผมอัพพอประมาณนะครับ ก็พอมา test damage ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอยูนิฟอร์มร่างตึงๆเขานะครับหนัง Moon Knight 2มาก็น่าจะได้ยูใหม่เพิ่มนะครับทำให้ตัว Moon Knight เก่งขึ้นนะครับ เพราะว่าได้ยินข่าวว่า Moon Knight 2จะเข้าแล้วนะครับ ก็เลยอัพ Moon Knight เป็นตัวที่ 9 เลยนะครับ ก็เลยถือวิสาสะในการอัพไปเลยนะครับ ก็มันมีหลายตัวแล้วนะครับที่เก่ง stat ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เกียร์แดงไปก่อนนะครับ อันนี้เพื่อมา test ให้ดูนะครับ โอเค เอาด่านที่ 28 ไปก่อนเลยนะครับ โอเค ก็การตีตัวนี้นะครับ เราแพ้ธาตุด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีไอเมฟิโตนะครับหรือว่าตีโดเมนมูนนะครับ ผมจะเอาตีให้แพ้ธาตุก่อนนะครับ ก็แพ้ธาตุก็รู้แล้วนะครับ ถ้าด่านประมาณ 28 และโดเมนมูนนะครับ ตีไม่ตายก็คือตัวนี้ก็เล่นไม่ได้นะครับ แต่ยอมรับว่าพอดีว่ามันตีตายนะครับ ก็ถือว่าโอเคก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แต่ถ้าถามว่าจะเก่งไหมก็โอ้โห ในดีผมตอนนี้มีหลายตัวมากที่เก่งกว่า Moon Knight นะครับ โอเค ดูกันไปนะครับ ก็ step การตีนะครับ ที่จริงผม เลิกเล่นไปนานนะครับ แล้วก็กลับมานะครับเสียดายเงินที่เติมไปนะครับ ก็ตอนนั้นก็ 99.99 เหรียญครับผมเติมไปประมาณ 10 12 แพ็คนะครับ โอ้โหโคตรเยอะนะครับณตอนนั้นถ้ามาเปรียบค่าเงินในปัจจุบันก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ 900 ถึง 1,000 เหรียญโอ้โหค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าไล่ เงินในยุคนี้นะครับ โอเคก็พยายามหลบนะครับ ชั้น 28 29 30 ก็ เริ่มน่ารำคาญนิดนึงครับ ก็เพราะว่า Moon Knight ก็น่าจะตีแพ้ทางด้วยแหละ ถ้า Moon Knight นะครับ ตีตัวที่ชนะทางก็น่าจะแรงกว่า แต่ว่าอย่างว่าเลยมันเป็น tier 4นะครับ damage มันก็ล้นอยู่แล้ว แต่ก็เพราะว่ายูนิฟอร์มมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นด้วยแหละ เดี๋ยวรอยูนิฟอร์มซีซั่น2ของหนังมา บอกเลยต้องมีว้าวนะครับ ตัวนี้โดมัน ไม่ว่าจะเป็นโดมันมูนและเมฟิโตโอ้โห แน่ถ้าอัปเดตยูนิฟอร์มใหม่มานะครับ เพราะว่ามันก็ออกมานานแล้วนะครับ แทบเป็นตัว แรกๆนะครับที่เข้ามานะครับ Moon Knight หลังจากไอรอนแมนเข้ามาใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเคดูกันยาวครับ ถ้าเทียบตัวอื่นณปัจจุบันนี้นะครับ Moon Knight แม่งเป็นตัวที่ อ่อนที่สุดในเกมของผมแล้วนะครับ แต่ ก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ เป็นตัวละคร tier 4นะครับ ก็สู้กับ ไอตัวนี้ได้ก็ดีแล้วนะครับ แต่ tier 4ที่กากที่สุดก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะกากนะครับ มันก็เก่งนะครับ ตีโดมันมูนชั้น 28 29 ได้แบบนี้ก็ดีแล้วครับ และยังแบก โดมันมูนเพื่อนได้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ รีวิวตีบอสนะครับ ก็ถือว่าผ่านได้อยู่นะครับ ก็ชั้น 28 นะครับ เหลือเวลา 2 นาทีกว่าๆนะครับ โอเค ทีนี้เรา มาเล่นดอมเมนมูนนะครับ มาแบก เพื่อนๆกันนะครับ มาดูกันว่า damage จะรีดประสิทธิภาพได้เท่าไหร่นะครับ ก็รอคนอื่นเข้ามาก่อนนะครับ จากตอนแรกเราเป็นคนแบกนะครับ แต่รู้สึกว่า damage มันจะเบาไปหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นที่ผมใช้เล่นดอแมนมูนนะครับ เดี๋ยว ตีดอแมนมูนโดย Moon Knight เสร็จนะครับ ผมจะเอาแบ็คโบมาตีให้ดูนะครับโซโล่คนเดียวไปเลยนะครับ ไม่ต้องมา เล่นแบบ กดห้องนี้นะครับ มีคนออกนะครับ ออกก็ช่างนะครับ เราก็แบกคนที่เหลือนะครับ จนจบคลิปเลยนะครับ ในจนจบดอแมนมูนเลยนะครับ ที่จริงก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมสามารถกดโซโล่ได้ตั้งนานแล้วครับ แต่ว่า ก็อยาก แบกคนอื่นครับ ผมเล่นเกมนี้ก็กะแบบเราเก่งแล้วก็อยากแบก คนอื่นด้วยนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมแบกดอแมนมูนไปเล่นเป็นเพื่อนนะครับ ก็สามารถแบกได้หลายตัวมากนะครับ ก็อย่างว่าเลยนะครับ ตอนนี้ก็แพ้ทางด้วยนะครับสำหรับดอแมนมูนตัวนี้นะครับ แต่ก็ชนะได้นะครับ แต่มัน ก็จะยากนิดนึงนะครับ ก็จะขอเร่งความเร็วคลิปนะครับ ไปจนตอนที่ มันตายเลยนะครับใกล้จะตายเลยนะครับ เพราะว่า Moon Knight แพ้ทางสายนะครับ แต่ก็อย่างว่าทำไมมันใช้ระยะเวลามันนานและยืดเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบ็คโบนะครับ นิดเดียวก็ตายแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ผมรอยูใหม่ของ Moon Knight นะครับ ปั้นมาตอนนี้ใช้งานได้ไหม ก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ ผมแนะนำทำตัวอื่น อย่างเช่นทอนะครับ ยูนิฟอร์มใหม่ล่าสุดนี่โอ้โห แบก ID พวกเริ่มต้นได้เลยนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละมีหลายตัวแล้วแต่คนชอบด้วยแหละ เล่นเกมให้มันสนุกนะครับ แต่ว่าช่วงแรกๆก็ต้องเอาตัวแบกนะครับ ตัวแบกของผมก็มีจีนเกรย์นะครับบีบีอย่างเช่นแบ็คโบนะครับ แล้วก็ทอนะครับกับไอรอนแมนนะครับสี่ตัวนี้ค่อนข้างแบกนะครับลูน่าสโนก็ใช้งานได้นะครับ เก่งสุดในสายเขียวนะปัจจุบันแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นยูเทศกาลนะต้องได้เติม ผมก็เติมเอานะครับ โอเค ดูยาวๆครับคุณผู้ชม โอเค ก็ถือว่าชนะได้อยู่นะครับ ก็อยากทุลักทุเลนิดนึงนะครับสำหรับแบ็คโบนะครับ อาจจะเป็นเพราะเพิ่งขึ้น tier 4ใหม่นะครับ อาจจะไม่คล่องมือด้วยแหละ อาจจะเป็นด้วยเกียร์ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูแบ็คโบนะครับ อันนี้แบกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบ็คโบกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ บอกเลยว่าแบ็คโบตัวเดียว ถ้ามันไปตัวเดียวได้ ผมก็อยากเอาแบ็คโบไปโชว์นะครับ ถึงไม่มี buff ไม่มี sup อะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวขอเอาแบ็คโบตัวเดียวถ้ามีนะครับ แต่เอาจัดเซตครบ combo ก็ได้นะครับ ดูนะครับ damage ต่อดอแมนมูนครับ ไหลเป็นน้ำเลยนะครับโอ้โห อันนี้เป็น แบ็กโบนะครับ ก็ถ้ามาเทียบใส่กับ Moon Knight เมื่อกี้นะครับ ก็ ต่างกันมากเลยนะครับโอ้โหเห็นไหมครับ ไหลเป็นหยดน้ำเลยนะครับ สำหรับแบ็กโบตีดอแมนมูนนะครับ แม่ง damage เวอร์เกิน เทียบกันไม่ได้เลยนะครับสำหรับ Moon Knight กับแบ็กโบนะครับ ก็อย่างว่าแหละยูนิฟอร์ม Moon Knight นะครับ ก็เป็นยูปกตินะครับ ก็ถ้า ยูจากหนังซีซั่น2มา ผมมองว่า Moon Knight อาจจะอัปเกรดเก่งขึ้นครับ อาจจะเท่ากับ BB Black Bolt ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะไม่เก่งเท่า แต่ผมว่ายังไงก็ต้องเก่งขึ้นนะครับ มีเก่งขึ้นแน่นอนนะครับ ก็สามารถวน skill แบ็กโบตามผมได้นะครับ 5 2 3 4 นะครับ อยากแล้วก็ 5 แล้วก็ 7 3 4 6 ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่จะวนนะครับ แต่วนแบบผมก็รู้สึกว่ารีด damage ได้ดีเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น phase 2ครับ แต่ว่าเลือดของบอสก็ไหลเป็นน้ำเลยนะครับ โอ้โห แม่ง damage ต่างกันเยอะมากนะครับ แม่งแบ็กโบเนี่ยครับโซโล่คนเดียวแบบเวลารักษาระยะเวลาได้ดีมากนะครับ ถ้าอย่างนี้เรามาตีคนเดียวก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปพึ่งนะครับ แต่ถ้า Moon Knight ของผมมาตีคนเดียว มันอาจจะมีสิทธิ์ไม่ผ่านนะครับ แต่ก็อาจจะผ่านแต่เวลาอาจจะใกล้จะหมดประมาณนี้นะครับ โอ้โหบีบีคนเดียวนะครับ โคตรตึงนะครับ damage ถ้าบอสมันมีตัวเดียวก็น่าจะมาประมาณ damage 700,000นะครับ 700,000ในเวลาระยะเวลา 1-2 นาที ก็ถือว่าเร็วมากนะครับ สำหรับ แบ็กโบนะครับ ที่จริงผมควรทำได้สุดกว่านี้นะครับ แต่ว่า ผมไปรีออฟ การ์ดนะครับรีดาวนะครับ ก็เลยให้ค่าเจาะมันลดลงนะครับเห็นไหมครับโอ้โห ขนาดเจาะลดลงนะครับนี่เห็นไหม damage phase 2เกือบตายเลยนะครับ แม่งตีง่ายจิบหาย โอเค จบการรีวิวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอื่นที่ตีบอสนะครับ ที่ไม่ใช่แบ็คโบนะครับ ก็จะตีด่านใกล้ๆเคียงกันนะครับ ด่าน 23 นะครับ แต่ผมจะเอาหมอแปลกนะครับ หมอแปลกมาเล่นนะครับ เดี๋ยวลูน่าสโนมันจะกินขาด เพราะว่ามันชนะทางนะครับ เราเอาหมอแปลกนะครับ มารีวิวให้ดูนะครับ ก็ธาตุสูสีกันก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าแม่งก็มันห่างกันแค่นี้เองนะครับ ก็การตีบอสอะไรนะครับ ก็ damage ใกล้ๆกันแหละ เพราะว่ามันไม่ต่างอะไรกันเยอะนะครับ 23 28 นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดู damage หมอแปลกกับ Moon knight นะครับ จะรู้ความแตกต่างกันมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ เลือดไหลเป็นน้ำเลยนะครับ แม่งตัวอื่นแม่งโคตรโกงนะครับ แต่ว่าเข้าใจได้นะครับ เพราะว่า Moon knight ในยุคนี้ มันก็มีหลายตัวแล้วนะครับ ที่สามารถชนะแล้วนะครับ โอ้โห หมอแปลกก็เหมือนเป็นมินิมอสหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเอามาเทียบก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าความเก่งของตัวละครมันก็ไม่ได้วัดกันว่าต้องเป็นตัวธรรมดาไหม เพราะว่าตัวธรรมดาตัวอื่นก็มีเก่งๆนะครับ อย่างเช่นฮักนะครับ กัปตันมาเวล โอ้โห มีหลายตัวอีกนะครับโกสต์ไรเดอร์นะครับ ก็เป็นตัวธรรมดานะครับ แต่ว่าแรงหัวตายคอยล้มนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ทันไรตายนะครับ ถ้าหมอแปลกนะครับ ยิ่งด่านสูงๆผมเอาหมอแปลกมาเล่นนี่ผ่านง่ายกว่าเอา <laughs> Moon knight มาเล่นอีกนะครับ อันนี้เป็นกัปตันมาเวลนะครับ อีกหนึ่งตัว ตัวที่สองของผมก็ทอ ตัวที่สามก็กัปตันมาเวล ตัวที่สี่ก็แบ็คโบลตัวที่ห้าก็ลูน่าสโน ตัวที่เจ็ดนะครับ ลูกของกัปตันอเมริกา ตัวที่แปดไอรอนแมนนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ Moon knight โอเค แล้วก็หมอแปลกแล้วก็จีนเกย์นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอนาคตก็จะอัพกูดไรเดอร์นะครับ ตอนนี้อัพเป็น tier 3ไปก่อนนะครับสำหรับกูดไรเดอร์ตัวนี้ ก็มันเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเท่มากนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าสายสากลนี่เริ่มจะเก่งมากหลายตัวเลยนะครับ ก็เลยอัพกูดไรเดอร์นะครับ ก็พวกสายสากลนี่ผมก็ลังเลในการที่จะทำอยู่นะครับ มีหลายตัวมาก ก็ไม่ว่าจะเป็นธานอสนะครับ เป็นเซนที่นะครับ เซนที่ก็เป็นยูใหม่นะครับ แล้วก็ธานอสก็ยูล่าสุดเลยนะครับ ตัวเก่ง PVP นะครับ โคโลซัสและตัวหลายตัวนะครับกำลังทำอยู่นะครับ ก็เล่นๆเลิกๆนะครับ มันเป็นตัวรายวันนะครับ ต้องเคลียร์ทุกวันครับทำประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ตัวที่น่าเล่นสายสากลอีกตัวหนึ่งนะครับอีโบนี่มาวนะครับ ก็ผมก็จะอัพแน่นอนในอนาคตนะครับ เพราะมี tier 4เข้ามาแล้วนะครับ ก็สายสากลนี่ค่อนข้างน่าเล่นหลายตัวมากเลยนะครับอ๋อแบ็คแพนเทอร์ผมก็กะจะอัพ tier 4นะครับ เพราะว่าผมเลยอัพอุปกรณ์นำไปก่อนแล้ว แต่ว่ามีหลายตัวนะครับที่ผมจะทำนะครับ แต่ ในอนาคตนะครับโอดินก็จะทำ ก็มีหลายตัวนะครับ เก่งนะครับ พี่สาวของทอก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่จะทำแต่ มีสิทธิ์จะทำโกสต์ไรเดอร์ก่อนไหมก็มีสิทธิ์นะครับ เพราะว่ามันก็เก่งครับ เดี๋ยวขอตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับ ลังเลอยู่ก็ เก่งเกือบทุกตัวนะครับ เพราะว่าผมก็มีครบๆหมดแล้วนะครับ อาจจะเอาตัวอวยมาทำนะครับอ๋อที่ผมเริ่มกลับมาทำตัวคีอานะครับ ในอนาคต เดี๋ยวหนังหมอแปลกดร.สเตนก็จะเข้ามาแล้วนะครับ มี tier 4แน่นอนนะครับ ไม่ตัวนี้ก็ดอมแมนมูนนะครับ อัพไปเลยนะครับ ก็วันหนึ่งมันจะฟาร์มได้แค่ไม่กี่อันนะครับ ตัวนี้มันจะโชคดีหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะฟาร์มได้10รอบ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ฟาร์มได้แนวละ3นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอลอซัสและตัวที่ผมเคยพูดนะครับ ก็ใกล้จะ ขึ้นเป็น tier 2ได้แล้วนะครับ ถ้าขึ้น tier 2แล้วก็ขึ้น tier 2แล้วเอาไปเป็น tier 3ก็ไม่ยากแล้วนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ